การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและพัฒนาความรู้ ความคิด ความประพฤติ และคุณธรรมของบุคคล สังคม และบ้านเมืองใด ให้การศึกษาที่ดีแก่เยาวชนได้อย่างครบถ้วน ล้วนพอเหมาะกันในทุกๆด้าน สังคมและบ้านเมืองนั้นก็จะมีพลเมืองมั่นคงของประเทศชาติไว้ และพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้โดยตลอด พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อำเภอสันทรายเป็นหนึ่งในอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ที่มีความเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน มีเนื้อที่ประมาณ 285 ตารางกิโลเมตร มีประชากรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่กว่า 114,223 คน แยกเป็นชาย 51,865 คน หญิง 62,358 คน ความหนาแน่นของประชากรประมาณ 340 คนต่อตารางกิโลเมตร ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำสวน ทำไร่ รับจ้างทั่วไป และประกอบธุรกิจอาชีพส่วนตัว ผลผลิตทางการเกษตรที่สำคัญได้แก่ ข้าว มันฝรั่ง ลำไย มะม่วง ลิ้นจี่ และมีคำขวัญประจำอำเภอที่ว่า เกษตรดี สตรีสวย รวยหมาก ของฝากข้าวแตน แน่นแฟ้นคุณธรรม ด้วยในปัจจุบันการศึกษาเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง กศน.อำเภอสันทราย ได้เล็งเห็นความต้องการของประชาชน ที่มีความใฝ่รู้และเข้ามาศึกษา จึงมีการออกแบบกระบวนการเรียนการสอน ในแบบสถานศึกษาพอเพียง ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และแก้ไขปัญหาด้วยตัวของพวกเขาเอง
ดิฉันในฐานะที่เป็นผู้บริหารสถานศึกษา เห็นว่าเรื่องของการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้นั้นถือเป็นหัวใจสำคัญนะคะเราจะใช้รูปแบบเราจะใช้วิธีการทำงานแบบบูรณาการทั้งด้านเนื้อหากิจกรรม สื่อการเรียนการสอนแม้กระทั่งการ นิเทศติดตามและการวัดและประเมินผล ทั้งนี้เรามีเป้าหมายว่าผู้เรียนเมื่อเข้ามาเรียนแล้วเขาต้องสามารถแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้ นะคะนี่ก็คือเป้าหมายหลักของสถานศึกษาพอเพียงของเราซึ่งเราก็พยายามขยายเครือข่ายออกไปนะคะซึ่งตอนนี้เราก็จะมีหลายกิจกรรมหลายชุมชนที่เป็นภาพแห่งความสำเร็จที่เราได้เพียรทำมาตลอดระยะเวลา 4-5 ปีที่ผ่านมา
แต่ของเราเนี่ยในฐานะที่เป็นครูกศนเนี่ยกศนไม่ทิ้งประชาชนและอยู่กับประชาชน เพราะฉะนั้นหลักสูตรที่เรานำไปจัดกระบวนการเรียนรู้ส่วนใหญ่จะเป็นหลักสูตรของการทำนาข้าว เรื่องของการลดต้นทุน เรื่องของการทำปุ๋ย เรื่องของเรียนรู้ของวิถีชีวิต เรียนรู้ในเรื่องของการใช้ พื้นที่ให้เกิดประโยชน์ เรื่องความรอบคอบ เรื่อง วิชาการเขาขาดสิ่งใดเราไปประสานหน่วยงานอื่นที่มาช่วยเขาให้ได้นะคะ อันดับที่1นะคะ อันดับที่2เรื่องความพอประมาณให้เขารู้ว่าตัวเขาเนี่ยมีพื้นที่ขนาดไหน มีทุนขนาดไหน ให้เขาทำให้เขาพอเหมาะกับตัวสมตัวเขา อันนี้เราพาเขาคิด พาเขาทำแล้วนำเขาปฏิบัติ
ค่ะก่อนที่จะมาตั้งกลุ่มเนี่ยในชุมชนนี้ก็ต่างคนต่างอยู่นะคะแล้วเป็นชุมชนชนบทใกล้เมืองและอีกประเด็นหนึ่งก็คือชนบทใกล้เมืองเนี่ยก็ยังมีอาชีพเกษตรอยู่ซึ่งอาชีพเกษตรก็ยังมีการใช้สารเคมีอยู่
ในตำบลเราเนี่ยนะจะใช้สารเคมี ค่อนข้างจะมาก นะ แล้วก็ ทำให้ เกษตรกรเนี่ย ป่วย ทีนี้ผมก็เลย ไปสมัครเป็นหมอดินก่อน เลยทดลองดูแล้วก็เอาดินไปตรวจวิเคราะห์ดูถึงได้รู้ว่าดินในตำบลเราเนี่ย ทุกที่ทุกระวางมันจะ error หมดเพราะว่าปุ๋ยสะสมและดินจะเกิดเป็นดินดาน ผมก็พยายามรณรงค์เพื่อจะให้ เปลี่ยนแนวความคิดให้ชาวบ้านให้มาใช้ เกษตรทฤษฎีใหม่ของพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ
ทีนี้การรวมกลุ่มกันเนี่ยก็สืบเนื่องมาจาก ทางหน่วยงานกศน.เข้ามาให้การศึกษาด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือเทศบาลให้การสนับสนุนในเรื่องของโครงการการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ในกลุ่มก็สมาชิกส่วนใหญ่ก็ปลูกผักสวนครัวนี่แหละก็เน้นที่จะกินเองในครอบครัวก่อนเพื่อที่จะให้เราได้ผักที่สดแล้วก็ปลอดภัยจากสารเคมี
ตอนนี้เลยผักอินทรีย์เนี่ยเราก็มีตลาดของเราอยู่แล้วพอรองรับเพราะเราตอนนี้เราปลูกผักโตไม่ทัน นะฮะตอนนี้คือโตไม่ทัน สอง วัตถุดิบที่มีอยู่ในตำบลคือข้าวตอนนี้เรากำลังเล็งไปว่าเราจะทำชาข้าวกันโดยที่ให้กศน.มาให้ความสนับสนุน อยู่นะ คิดว่าคงได้ในเร็วๆนี้แหละ
ก็ว่าโอ้เนี่ยใดดีหาจะหาวิธีอย่างใดที่มันลดต้นทุนแล้วก็ปลอดภัยสำหรับเฮาแล้วก็ทุกคนในชุมชนอย่างนี้นะเจ้า ก็ว่าโอ้พอดี ท่าน ทางกศน.เปิ้นก็เข้ามานะเจ้าเปิ้นก็มีโครงการเนี่ยเข้ามาแม่เข้ามาก็มาประชาสัมพันธ์กับในหมู่บ้านเนี่ยเนาะ ว่าอยากจะมาเจอร่วมประชุมอย่างก็เฮ้อ อยากจะเรียนโหอย่างนี้เนาะก็เรียนหนังสือก็มีหลายหลักสูตรเกี่ยวกับเป็นปุ๋ยเป็นยาอย่างอาจจะเป็นโอ้เฮาก็ฟังว่าโอ้เข้าท่าดีเนาะเมื่อก่อนก็เฮาก็ไม่ได้สนใจในการเรียนอย่างหลายอย่างเนาะอาจจะฟังวิทยุพ่องอย่างพ่องแต่มันก็บ่เหมือนเฮา ได้ปฏิบัตินี่นะเจ้าก็ส่วนใหญ่นี่ท่านเข้ามาเป็นผอ.อย่างเปิ้นก็มาประชาคมอย่างก็อ๋อตกลงกันละเอามาส่วนใหญ่ที่แรกมันก็มีบ่หลายเนาะบ่ให้คนบ่มีคนให้คนความสนใจสักใดเนาะ อาจจะว่าโอ้ปัญหาของเฮาของไผของมันอาจจะแก้ได้เนาะแต่ว่าระยะยาวนี่มันแก้บ่ได้เจ้า เพราะมันต้องลงทุนสูงเนาะ สมมติว่าเฮาอยากจะเรียนรู้อย่างก็เสนอไปนะเจ้าเสนอไปแล้วท่านก็จะหาวิทยากรหรือว่า มาทำมาสอนเราทำทุกอย่างนะเจ้าที่เราต้องการนะเจ้าหรือบางครั้งโครงการเปิ้นเข้ามาเปิ้นก็บอกว่าอ๋อวันนี้ทำปุ๋ยเนอใครจะทำจะมาเรียนรู้ไปปฏิบัติในครอบครัวอย่างนี้เนาะเพราะมันมีปัญหาของเฮานะเจ้าเฮาก็มีการทำปุ๋ยทำยาอย่างนี้เนาะเป็นโรคแมลงนี้มันก็มีการเรียนรู้ก่อนที่เฮาจะลงปลูกข้าวเฮาก็ต้องเรียนรู้ว่าข้าว เฮามีโรคอย่างก่ออย่างนี้เจ้าเฮาก็มีการว่า มักปุ๋ยทำเองเจ้าทำเองเนี่ยก็มักไว้ใจไปใส่ปุ๋ยแล้วก็เป็นฮอร์โมนไข่กาแล้วก็ เป็น สมุนไพรไล่แมลงเนี่ยเจ้าเฮาก็บ่ต้องไปพึ่งตลาดไปพึ่งคนอื่นแล้วเจ้าพึ่งตนเองก็ใจที่เฮามักเลยเจ้าก็ใจได้ผลดีเจ้า
อยากจะพลิกฟื้น อู่ข้าวอู่น้ำตามวิถี บรรพชนบนวิถีพอเพียงอย่างนี้นะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เพิ่นทรง ดำรัสมาตลอดนะครับเราก็ น้อมนำเอาโครงการของพระองค์ท่านมาปรับใจในหมู่บ้านเรานะครับหลังจากนั้นมานะครับเราก็ได้ ทางกศน.อำเภอสันทรายนะครับเข้ามา ให้ความรู้เราเพิ่มเติมแหมนะครับก็ได้ประสบผลสำเร็จมาโดยตลอด พอถึงวันนี้เขาก็รณรงค์ให้หมู่บ้านเรานะครับ ทุกครัวเรือนนะครับทำหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านไหนที่บ่ทำนี่เขาก็ถือว่าท่านบ่ให้ความร่วมไม้ร่วมมือกับหมู่บ้านเรานะครับก็ควบคู่กันไปด้วยนะครับ
กศน.นี่เปิ้นปฏิบัติแต่นะเปิ้น มาบ้านเฮานี่เปิ้นจะลงไร่ลงนาเลยนะเปิ้นจะ มาใจอยู่คณะจี้ๆนะ เปิ้นว่าคำนึงถึงว่าเฮาจะจ้างเปิ้นมาเปิ้นเฮาบ่ได้จ้างได้อย่างเปิ้นมาเปิ้นก็มาคนเดียวเปิ้นเนี่ยกะ เปิ้นมาด้วยใจจริงเปิ้นมาช่วยเหลือเจ้าบ้านเนี่ยกะแล้ว ถ้ามีกศน.นี่ บ้านหม้อก็คงจะมาเจริญจะมีอย่างดีๆเข้ามาอีนะ
จะต้องมีทั้ง พอประมาณมีเหตุผลแล้วก็มีภูมิคุ้มกัน แล้วทั้ง3ห่วงเนี่ยจะประกอบไปด้วย ความรู้คู่กับคุณธรรม ซึ่งความรู้คู่กับคุณธรรมนี่แหละค่ะที่นำมาประสานทั้ง3อย่าง ก็คือเราก็จะได้รับความรู้แล้วก็การประสานงานจากทางกลุ่มกศน.ตัวเข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับกลุ่มในเรื่องของการจะทำบัญชี การใช้ความรู้หรือว่าภูมิปัญญาที่เรามีอยู่เนี่ยนำมาทำเป็น กิจกรรมของกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่ก็คือเราปรับใช้มาตลอดเนาะแต่เพียงแต่ว่าเรายังบ่ได้รู้ รู้ว่าเฮาได้ใช้ชุมชนหรือว่าทางกศน.เองเนี่ยเปิ้นมีส่วนที่ทำให้เฮาได้นำความรู้ตัวนั้นน่ะเหมือนกับว่าทำให้เฮาจัดระบบแนวความคิดของเฮาอะค่ะได้ดีขึ้นว่าการจะทำ คือทำน่ะทำได้แต่ว่าทำอย่างใดแล้วทำให้ตัวเองมีความสุขเนี่ยค่ะ
พระองค์ท่านนะคะเป็นครูของแผ่นดิน นะคะ แล้วเรารักแผ่นดินแล้วก็ในฐานะเป็นครูของแผ่นดินเป็นลูกของท่าน มีหน้าที่ที่จะจัดกระบวนการเรียนรู้ก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
เราไม่ต้องเสียเวลาคือจับนู่นชนนี่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยคือเราจะคิดจะทำอะไรเราวางแผนก่อนแล้วเราก็มาดูก่อนว่าเรามีทุนอะไรบ้างเงี้ยแล้วเราก็ทำจากเล็กๆไปหาใหญ่
ทำไปเรื่อยๆเราไม่ได้ต้องแข่งกับเวลาอะไรมากมาย แต่เราทำในหลักการของพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเราอยู่ได้พอตัวพอตัวเราสบายๆแบบเศรษฐกิจพอเพียงแบบ พึ่งตัวเราเองอ่ะ
ดีใจเจ้าเพราะตอนนี้เราก็พออยู่พอกิน ในสิ่งที่เราเดินตามรอยของพ่อนะเจ้า
ที่พระองค์ท่านบอกว่าขอให้ปิดทองหลังพระนั่นคือครูกศน.ที่ทำปิดทองหลังพระไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ว่าเสาร์อาทิตย์จะต้องทำงานตามเวลาไม่ใช่ชาวบ้านมีปัญหาช่วงไหนเราไปช่วงนั้นไปตลอด
สามารถที่จะนำพาเอาแนวคิดของพระองค์เนี่ยลงมาสู่การปฏิบัติ แล้วก็เป็นรูปธรรมที่ทำให้คนอื่นเห็นว่ามันทำได้จริงๆนะ มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เพ้อฝัน
จากกระแสพระราชดำริที่ทรงชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตแก่ประสบนิกรชาวไทยเพื่อให้เป็นทางรอดพ้นและสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมกศน.แห่งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ ของชาวอำเภอสันทรายทุกคนที่ได้ดำเนินงานตามพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านจนประสบผลสำเร็จและส่งผลถึงประชาชนในพื้นที่เหล่านี้อยู่ดีกินดี อยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้า